ขณะที่ DSI เมื่อวานนี้ท่านรองอธิบดีวิษณุบอกด้วย ประเด็นสำคัญข้อหนึ่งก็คือโค้ชแล็ป
อืม
ถ้าผู้ชมจำโค้ชแล็ปหรือบอสแล็ปได้ไหม
ค่ะ
เป็นหนึ่งใน18ผู้ต้องหาในคดีนี้ซึ่งขณะนี้อยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ แล้วมีกรณีที่ทนายของบอสพอล ออกมาระบุว่า คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ส่งหนังสือเข้าไปให้บอสแล็ปเซ็นให้เป็นผู้แทนดูแลคดีแล้วก็แถลงข่าวแต่บอสแล็ปไม่ยอมเซ็น แล้วยังเข้าไปกับตำรวจพนักงานสอบสวนหรือสืบสวน เข้าไปพบบอสแล็ปในห้องพนักงานสอบสวนโดยไม่มีอำนาจหน้าที่ซึ่งทนายบอสพอลระบุ จะดำเนินคดีกับตำรวจรวมถึงคุณอัจฉริยะ เมื่อวานนี้รองอธิบดีดีเอสไอระบุโค้ชแล็ปหรือนายเจรวัตร ดีเอสไอกำลังจับตามองคนนี้เพราะเขาเป็นผู้ดูแลระบบหลังบ้านของดิไอคอน
ค่ะ แล้วตอนนี้โค้ชแล็ปหรือบอสแล็ปเนี่ยเปลี่ยนทนายความเป็นคนเดียวกันกับบอสพอลแล้วก็คือ
ก็คือทนายวิทูล
เป็นคุณวิทูลค่ะ
และบอสแล็บ
และ ไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
นี่แปลว่าเป็นคนดูแลระบบหลังบ้านซึ่งมีความสำคัญ เราก็ตามดูกันต่อไปในส่วนของกรณีนี้ เมื่อวานนี้ในส่วนของคุณวิทูลว่ายังไงกรณีคุณอัจฉริยะ
ค่ะ
คุณวิทูล ซึ่งเป็นทนายความของบอสพอล และก็บอสแล็ปแล้ว
ตอนนี้เป็นเต็มตัวแล้วสำหรับบอสแล็ปเนี่ยค่ะ
บอกเลยนะครับท่านผู้ชม
บอกประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยขอยืนยันว่าบอสแล็ปไม่ได้เชิญคุณอัจฉริยะเข้าไปพบนะคะ
แต่คุณอัจฉริยะเข้าไปในฐานะใดไม่รู้
อ้างว่าภรรยาของบอสแล็ปกับเพื่อนรุ่นพี่ติดต่อให้คุณอัจฉริยะเข้าไปข้างในโดยที่บอสแล็ปไม่ได้รู้เห็นทางทนายวิทูลบอกถ้าเขารู้เห็นว่าภรรยาเขาติดต่อให้คุณอัจฉริยะเข้าไปจริงเนี่ยเขาก็ต้องเซ็นมอบอำนาจแล้วแต่นี่เขาไม่ได้เซ็นก็แปลว่าเขาไม่ยินยอม
อีกทั้ง
การจะเยี่ยมผู้ต้องขังเนี่ยค่ะมันต้องเยี่ยมโดยได้รับการยินยอมจากผู้ต้องขังเท่านั้นญาติจะไปยินยอมเนี่ยไม่ได้ดังนั้นเท่ากับว่าคุณอัจฉริยะเข้าไปโดยไม่ได้รับการยินยอมจากบอสแล็ป
แล้วทนายก็ระบุว่าจะนำหนังสือถึงผู้จัดการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ให้ตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะคือถ้าไม่เชื่อตามที่ทีมทนายความของคุณปีเตอร์เห็นว่าคุณอัจฉริยะเดินเข้าออกห้องพนักงานสอบสวนเรือนจำหรือไม่เนี่ยก็เชื่อว่าโค้ชแล็ปก็ต้องเห็นคุณอัจฉริยะอยู่ในห้องดังกล่าวดังนั้นขอให้เรือนจำช่วยตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่ะ
และให้ผบ.เรือนจำวินิจฉัยว่า
ท่านจะดำเนินการอย่างไรกับเรื่องนี้
ซึ่ง การเข้าไปในห้องพนักงานสอบสวนของเรือนจำเนี่ย ไม่ทราบว่าเข้าไปในลักษณะคุยหรือสังเกตการณ์หมายถึงคุณอัจฉริยะ
แต่ตอนที่คุณอัจฉริยะเข้าไปมีตำรวจสืบสวนอยู่ในห้องนั้นด้วย
ซึ่งตำรวจเข้าได้อยู่แล้ว เข้าไปขอข้อมูลต้องแฟร์กับตำรวจ แต่ตั้งคำถามว่าคุณอัจฉริยะเข้าไปด้วยได้ยังไงตรงนี้ตำรวจต้องไปสอบสวนกันเองด้วย และประเด็นที่คุณอัจฉริยะไปอ้างว่าเรือนจำอนุญาตให้เข้าไปถูกต้องขอชี้แจงว่าผู้บัญชาการเรือนจำได้บอกแล้วโค้ชแล็ปไม่อนุญาต
คนที่จะอนุญาตได้คือผู้ต้องขังเท่านั้น
อันนี้ไม่ใช่เรื่องของเรือนจำ คนจะอนุญาตคือผู้ต้องขังเท่านั้น
ผมเข้ามาเป็นทนายให้คุณแลบ เต็มตัวแล้วจากที่คุณอัจฉริยะจะเข้ามาเป็นผู้ละมอบอำนาจพอดีผมก็เลยทางคุณพอก็เลยเคลียร์ก็เลยคุยกับทางคุณแลบแล้วแต่งตั้งผมเป็นทนายความให้คุณแลบอีกคนหนึ่ง
แสดงว่าก่อนหน้านี้ คุณแลบมีการเชิญอัจฉริยะเข้าไป
ไม่ได้เชิญอัจฉริยะเข้าไป คุณอัจฉริยะเข้าไปในฐานะอะไรผมไม่ทราบแต่ทางคุณอัจฉริยะบอกว่า ญาติของผู้ต้องขังเนาะคือภรรยาของคุณแลบเป็นคนติดต่อให้เข้าไปข้างในแต่เขาเนี่ยคุณแลบเขาไม่รู้เห็นด้วยเนี่ยและการจะตีเยี่ยมผู้ต้องขังเนี่ยมันต้องให้ผู้ต้องขังยินยอมเท่านั้น
ถึง
คนจะเป็นญาติยินยอมไม่ได้
แสดงว่าคุณอัจฉริยะเข้าไปโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากคุณแลบ
ใช่ครับไม่ได้รับความยินยอมจากคุณแลบ
จะมีการดำเนินการยังไงบ้างกับกรณีของคุณอัจฉริยะ
อ๋อ ทำหนังสือถึงทางผบ.เรือนจำครับว่าให้ตรวจสอบถ้าเกิดไม่เชื่อที่ทางทีมทนายของคุณปีเตอร์เห็นว่าเดินเข้าออกห้องพนักงานสอบสวนหรือไม่เชื่อที่คุณแลบบอกว่าเห็นคุณอัจฉริยะอยู่ในห้องพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ตรวจกล้องวงจรปิดได้เลย
ถ้ากับว่าตอนนี้เองในส่วนของทางเรือนจำเองก็ยังไม่มีการออกมาเคลื่อนไหวหรือว่าชี้แจงข้อมูลตรงนี้ไหม
ครับ ครับ เห็นมีข่าวนี้ว่าทางผบ.เรือนจำท่านเล็งว่าจะคาดโทษไว้ไม่ให้เข้าเยี่ยมแต่ท่านจะขอดูก่อนว่าทางคุณอัจฉริยะได้เข้าห้องสอบสวนจริงหรือไม่
แต่ในการแถลงการของคุณอัจฉริยะเมื่อวานนี้ 2 วันก่อนเขาก็ยืนยันว่าเขาทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง
ครับ ครับ แต่ผบ.เรือนจำบอกไม่ใช่อ่ะคือผบ.เรือนจำบอกว่าคุณแลบเขาไม่ยินยอมไงว่าให้เข้าไปผบ.ทางเรือนจำก็ไม่ได้มีข้อความว่าเรือนจำอนุญาตให้คุณอัจฉริยะเข้าไปในห้องพนักงานสอบสวนนะเรือนจำไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงนี้นะ
แสดงว่าไอ้เรื่องเนี้ยสองคนเนี่ยมันต้องโกหกสักคนหนึ่งเด็ก
ถูกต้องพี่ ถูกต้อง
นี่ฮะท่านผู้ชม โดยที่ เมื่อวานนี้ก่อนหน้านั้นคุณอัจฉริยะก็ชี้แจง ระหว่างเดินทางไปร้องเรียนเอทีนใช่ไหมน้อง
ใช่ค่ะ
เมื่อวานไปร้องเอทีนกลุ่มก้อนคุณต้นหอมในอดีตนั่นแหละ
อืมค่ะ
แต่ก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้โดยยืนยันว่าได้เข้าไปอย่างถูกต้องตามขั้นตอนเพราะได้รับการร้องเรียนจากภรรยาและพี่ชายของโค้ชแล็ป
ว่าก่อนที่โค้ชแล็ปจะถูกออกหมายจับเนี่ยมีคนแอบอ้างเป็นตำรวจกองปราบเรียกเงิน9 ล้านผ่านคนสนิท
ภรรยากับพี่ชายก็เลยอยากให้คุณอัจฉริยะเข้ามาช่วยสืบสวนว่าเป็นใครเป็นตำรวจจริงไหมก็รับดำเนินการแต่มีข้อแม้ว่าโค้ชแล็ป
ต้องเซ็นเป็นผู้มอบอำนาจให้คุณอัจฉริยะดำเนินคดี
ก็เลยมีการนัดแนะให้เอาเอกสารเข้าไปโค้ชแล็ปเซ็น ภรรยาของโค้ชแล็ปยังบอกด้วยว่าอยากให้มีตำรวจเข้าไปเพราะโค้ชแล็ปอยากให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี คุณอัจฉริยะบอกก็เลยประสานไปที่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะว่ามีญาติของผู้ต้องหาเขาประสานมานะขอให้ส่งตำรวจเข้าไปร่วมสืบสวนด้วย
อ้าวนั่นก็แปลว่าท่านรองจรูญเกียรติ ขณะที่วันเข้าไปในเรือนจำ
ภรรยาของโค้ชแล็ปเนี่ยได้ยื่นขอเยี่ยมในฐานะญาติตามปกติแต่ว่าตัวคุณอัจฉริยะกับพี่ชายของโค้ชแล็ปเนี่ยเข้าไปพร้อมกับตำรวจค่ะ
ตามหนังสือของตำรวจสอบสวนกลาง
ซึ่งระบุชื่อคุณอัจฉริยะแล้วก็ระบุชื่อพี่ชายของโค้ชแล็ปเป็นบุคคลที่3ที่ได้รับความไว้วางใจ
อ้าวอันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปที่ราชทัณฑ์แหละ ว่ามันทำได้ไหม
ค่ะ
เพราะปกติถ้าอย่างที่ทราบก็คือทำไม่ได้ โดยที่คุณอัจฉริยะยืนยันว่าตอนที่เข้าไปเนี่ยโค้ชแล็บจิตตก
คุยกับพี่ชายบอกผิดอะไรถึงต้องมาอยู่ในเรือนจำสภาพจิตใจไม่พร้อมจะพูดคุย
ก็ยังไม่ทันทำอะไรสัก10 นาทีผู้คุมก็มาเรียกให้ไปคุยกับภรรยาที่เข้ามาเยี่ยมหมายถึงเรียกโค้ชแล็บ เอกสารมอบอำนาจก็ไม่ได้เซ็น เพราะตนระบุไว้ว่าต้องให้สิทธิ์ในการแถลงข่าวแต่โค้ชแล็บไม่ต้องการให้ออกข่าวจึงไม่เซ็น เพราะฉะนั้นในมุมอัจฉริยะบอกยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามระเบียบราชทัณฑ์อนุมัติให้เข้าเยี่ยมถูกต้องไม่ได้ตีเนียน หลังจากนี้ จะดำเนินคดีกับนักข่าวสำนักหนึ่ง
ที่ลงข่าวอ้างว่ามีการไปพูดคุยกับผู้บัญชาการเรือนจำระบุว่ามีการคาดโทษคุณอัจฉริยะคุณอัจฉริยะบอกถามไปที่ทั้งทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์และผบ.เรือนจำแล้วก็ยืนยันไม่มีใครให้สัมภาษณ์แบบนั้น
โดยอ้างว่านักข่าวถามนำ
ใช้คำพูดของทนายวิทูลทนายความของบอสพอลเนี่ยเอามาสัมภาษณ์ถามนำ
ผู้จัดการเรือนจำยังยืนยันกับคุณอัจฉริยะเหรอ
ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเป็นไปตามที่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติให้สัมภาษณ์ไม่ได้มีการกระทำผิด
หมายถึงคุณอัจฉริยะ
และคุณอัจฉริยะก็ไม่ได้ถูกกรมราชทัณฑ์คาดโทษด้วย
วันนี้จะไปฟ้องสำนักข่าวแห่งหนึ่งที่อยุธยาที่พระประแดง
พระประแดงค่ะที่ทำให้คุณอัจฉริยะเสียหาย
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ใช่เป็นการปิดกั้นเสรีภาพสื่อ ไม่ได้ฟ้องทุกสื่อ แต่ฟ้องสำนักข่าวนี้เพราะมีประเด็นทำให้ตนเสียหายมาแล้วถึง2 ครั้ง ส่วนนายวิทูลทนายบอสพอผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไปสัมภาษณ์สื่อแบบนั้น
ทั้งที่ตอนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยก็เจอกันก็คุยกันยังทักทายกันเลยว่าคดีเป็นยังไงบ้าง
คุณอัจฉริยะบอกถ้าลูกความไม่ได้ทำอะไรผิดทนายความจะกลัวอะไรที่ตนเองจะเข้าไปเจาะเบื้องหลัง
ทางภรรยาของเขาเนี่ย กับพี่ชายเขาเนี่ยอยากให้ผมเนี่ยมาทำเรื่องนี้นะครับว่า ให้สืบสวนว่าบุคคลใดเนี่ยเป็นตำรวจจริงหรือไม่จริงที่มีการเรียกเงินโค้ชแล็บจำนวน9ล้านบาทนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ทุกอย่างที่ผมทำเนี่ยเป็นไปตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์มีการอนุมัติถูกต้องในการเข้าเยี่ยมไม่ใช่ผมเข้าไปเยี่ยมเฉยๆแล้วก็ไม่ได้เข้าไปตีเนียนนะครับ
อาจจะไปเอาเอกสารอะไรบางอย่างอยากจะให้โค้ชแบบ
ก็นี่ไงครับหนังสือมอบอำนาจนะครับเพียงแต่ว่าโค้ชแล็บไม่เซ็นเนี่ยเขาบอกว่าเนื่องจากผมมีระบุข้อ3ไว้ว่า ต้องอนุญาตผมเนี่ยมีสิทธิ์ในการแถลงข่าวได้ด้วย ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเขาไม่เซ็นให้เพราะว่าเนื่องจากว่าเขาไม่อยากให้มีการแถลงข่าวไม่ได้ว่าเป็นเอกสารเท็จหรือเอกสารอะไรไม่ใช่พระวิทูลน่ะนะครับเขาก็เจอผมอยู่หน้าเรือนจำนะตอนผมยื่นเอกสารหนังสือให้แลบเนี่ยเซ็นหนังสือมอบอำนาจให้ผมดำเนินคดีกับตำรวจกองปราบปรามที่ว่ามาเรียกเงิน9ล้านเนี่ยเขาก็อยู่ผมก็ยังเข้าไปคุยกับเขาเลยแต่พอเวลาออกมาให้สัมภาษณ์สื่อเนี่ยเป็นคนละคนเลยผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำไมต้องทำแบบนี้นะแต่กลัวอะไรอ่ะถ้าผมจะเข้าไปเจาะข้อมูลเบื้องหลังของดิไอคอนผมถามว่ากลัวอะไรถ้าคุณไม่ผิดอ่ะ ถ้าคุณพรไม่ผิดทนายพิทูลจะกลัวอะไรครับผมจะเข้าไปเจาะเบื้องหลังจะเข้าไปเจาะตูดเจาะก้นอะไรมันเป็นสิทธิ์ของผมอ่ะผมทำได้ตามสิทธิรัฐธรรมนูญปี60แล้วผมก็เข้าไปโดยชอบด้วยกฎหมายไม่ได้ทำผิดกฎหมาย
อันนี้ต้องตามกันดู ขั้นตอนที่เป็นที่รู้กันกรณีเยี่ยมเนี่ยสังเกตดู ผู้คุมยังต้องมาเรียกโค้ชแล็ปออกไปในห้องเยี่ยม
ค่ะ
ไม่ได้ออกไม่ได้อยู่ตรงที่ห้องพนักงานสอบสวนซึ่งปกติจะต้องเป็นเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ห้องพนักงานสอบสวน ค่ะ
ภรรยายังต้องออกไปที่ห้องเยี่ยมซึ่งอยู่คนละพาร์ทกัน
ค่ะ
แล้วอย่างที่ว่า ถ้ากฎเกณฑ์ปกตินะอันนี้ไม่รู้กรณีนี้ราชทัณฑ์หรือ เรือนจำเขาอาจจะดำเนินการตามขั้นตอน ถ้าไม่ใช่ญาติที่ผู้เสียหายไม่ใช่ผู้ต้องขังระบุเอาไว้ เยี่ยมไม่ได้นะ
ใช่ค่ะมันจะมีรายชื่อค่ะ
ขนาดทนายความ วันก่อนน่ะอย่างที่บอกอ่ะ
ค่ะ
คนทนายของบอสพอลยังไปคุยกับคุณปีเตอร์ไม่ได้เลย
อ่า
มันคอสกันไม่ได้เลยตามกฎเกณฑ์